เอาละฮะ วัดสิครับ เรียบร้อย โอ้โห ไม่ใช่ดงปลาตะเพียนนะฮะ นี่ก็มีปลานิลเหมือนกันครับ ปลานิล สวัสดีครับมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะน้า Fluk fishing go นะฮะสำหรับวันนี้นะฟุกก็พามาตกชิงหลิวกันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับอุปกรณ์ที่น้าฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นคันระยะ 3.6 นะฮะส่วนสำหรับชุดสายที่น้าฟุกใช้ในวันนี้สาย main ก็เป็น 2.5 สายหน้าเป็น 2.0 นะฮะ ส่วนตัวเบ็ดที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นเบอร์ 0.5 นะฮะ ส่วนสำหรับเหยื่อที่น้าฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อตัวใหม่เหยื่อทดลองของน้าฟุกนะฮะวันนี้จะมาทดลองกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าปลาจะกินเหยื่อของน้าฟุกอยู่หรือเปล่านะฮะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะเราไปตามลุ้นตามเชียร์ไปพร้อมกันนะฮะ ว่าวันนี้ปลาจะกินหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงไปลุยกันเลยครับ ไปครับว่าแล้วเราก็ ไปมองทุ่นพร้อมๆกันเลยนะฮะ เหยื่อลงน้ำไปเลย วันนี้อากาศแจ่มใสดีนะครับ หวังว่าคงไม่มีเมฆฝนมารบกวนเรานะฮะ แต่ก็ไม่รู้นะฮะว่า ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า จะมีปลามาเข้าเหยื่อหรือเปล่านะฮะ ลงไปตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะก็ เพิ่งมานั่งเป็นครั้งแรกนะฮะ ปกติน้าฟุกก็จะนั่งอยู่ตรงถัดไปฝั่งนู้นนะฮะ นั่งอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่วันนี้จะอยู่ตรงต้นอะไรอะต้นกระถินนรงค์ นะครับ เหมือนจะมีอาการเหมือนจะมีอาการ โอ้โห ไม้แรกไม่มีอะไร ไม้ที่สอง ลงน้ำไปเลย นะครับ อื้อหือ อื้อหือ ลงเป็นกินฮะ ตะเพียน ตะเพียน โอ้โห ไซส์ดีนะครับ ไซส์สวยๆ อีกตัวนะครับ นี่ฮะ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆ อีกตัวครับ สุดยอดฮะ บันเทิงนะฮะ ปลาตะเพียนไซส์ดีๆ เลยฮะ เข้ามากินเหยื่อครับ อ่ะ ลุยกันต่อฮะ ไปมองทุ่นพร้อมๆ กันเลย เหมือนจะมีอาการนะฮะ เหมือนจะมีอาการนะฮะ โอ้โห ปลาตะเพียนอีกแล้วนะฮะ เอ นี่มันดงปลาตะเพียนไหมครับนี่ นี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์ที่สวยอีกตัวฮะ สุดยอดครับ ไปครับ ไปมองทุ่นพร้อมๆ กันเลย มุดนี่ เอาละฮะ วัดสิครับ เรียบร้อย โอ้โห ปลานิล ปลานิล มาเลยฮะ ปลานิลไซส์แว้นๆ มาแล้ว โอ้โห นี่ครับ ไม่ใช่ดงปลาตะเพียนนะฮะ นี่ก็มีปลานิลเหมือนกันครับ ปลานิลไซส์แว้นๆ นะฮะ สุดยอดครับ อุ๊บ ไปฮะ ไปมองทุ่นกันต่อครับ โอ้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  เอาละครับ เหมือนจะมีอาการแล้วนะฮะ ทุ่นมีอาการขยับเบาๆนะครับ วัดดูดิครับ ปลาอะไร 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 โอ้โห ปลานิลนะ ปลานิล มา มา นี่ฮะ เรียบร้อย นี่ครับ ปลานิลไซส์ที่สวยมาอีกตัวนะฮะ สุดยอดฮะ วันนี้เหยื่อของน้าฟลุกก็ยังทำงานปกตินะครับ ไปครับ ไปมองทุ่นกันต่อเลย เอาละครับ เหมือนจะมีอาการเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าปลาเล็กเข้ามาเล็มเหยื่อ วัดดีครับ เรียบร้อย เป็นปลาตะเพียน นี่ครับ เป็นปลาตะเพียนไซส์ปลาแดดเดียวนะฮะ ไซส์ขนาดนี้กำลังทอดกรอบนี่แบบกินกับส้มตำน้ำพริก สุดยอดอย่างนี้เลยฮะ ไปมองทุ่นกันต่อเลยนะครับ พอลมหายนี่ก็อากาศก็ร้อนมากเลยครับ เอาละครับ มีอาการ มีอาการอีกแล้ว อาการกินอย่างนี้นะ ให้เดานะครับ น่าจะเป็นปลานิลนะฮะ วัดที่ครับ เรียบร้อย โดน นี่ครับ ปลานิลไซส์ปลาแดดเดียวฮะ สุดยอดครับ ไปครับ ไปมองทุ่นกันต่อเลยนะฮะ เอาละครับ ทุ่นเริ่มจะมีอาการนะฮะ วัดที่ครับ โดน โอ้โห ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน นี่ นี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์ปลาแดดเดียวนะฮะ ไซส์ทอดกรอบ สุดยอดครับ ไปมองทุ่นกันต่อเลย เอาละฮะ อาการกินเหมือนปลานิลเลยนะครับ นี่นะฮะ อาการกินชอบมากเลยครับ อาการกินแบบทุ่น อาการอย่างนี้นะฮะ วัดครับ นี่ครับ ไงก็ปลานิลฮะ โดนครับ ถ้ากินวูบวาบ วูบวาบ วูบวาบ โอ้โห ยังไงก็เป็นปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนกินโหดนะฮะ นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยๆ มาอีกตัวนะฮะ สุดยอดครับ ครับ ก็โอเคนะฮะ ก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะฮะ สำหรับคลิปออกหมายตกปลาธรรมชาตินะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ น้าฟลุ๊คก็มาเทสเหยื่อเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสภาพหมายในวันนี้นะฮะ น้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลเอื่อยๆ นะฮะ แต่ก็ปลาก็กินห่างตัวมากเลยนะฮะวันนี้ ส่วนมากก็มีแต่ปลาเล็กเข้ามาโฉบเหยื่อนะครับ วัดไม่หวัดไม่ไหวนะครับ วัดไม่ทันมันนะครับ พอเหยื่อตกถึงพื้นมันก็เอาเหยื่อไปกินหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปสรุปสกอร์กันเลยครับว่าวันนี้น้าฟลุกมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนครับ ไปดูผลงานกันเลยนะฮะ นี่นะครับ ผลปลารวมของเรานะฮะ เดี๋ยวน้าฟลุกจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าได้มากน้อยแค่ไหนกันนะฮะ ดูกันเลยนะครับ วันนี้ปลากินห่างตัวมากเลยนะฮะ วันนี้ปลาตะเพียนก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ เอา นี่ฮะ เอา ยังไงครับ ผลงานปลารวมของทริปนี้นะฮะ นี่ครับ ก็ยังพอมีผลงานเล็กๆน้อยๆนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหยื่อตัวใหม่น้าฟลุกที่นำมาเทสในวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าผ่านนะครับผม ฝากติดตามผลงานเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผลงานของทริปนี้ของเรานะฮะ ก็ถือว่าก็ยังมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ สำหรับสภาพหมายในวันนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ น้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกลงมาบ่อยๆนะครับ ก็ทำให้น้ำคลองเปลี่ยน แล้วก็ปลาก็ไม่ค่อยกินเหยื่อนะฮะ ปลาบางช่วงก็จะมีปลาที่จะลอยอยู่นะฮะ ครับ สำหรับทริปนี้ก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะฮะ ใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าฟลุก Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะฮะ ว่าน้าฟลุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนนะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายฮะ